เราก็มาพูดกันต่อนะคะรายการคุณกัน ริดาดูทุกเรื่องนะคะแล้วก็ส่วนละครนะคะพูดถึงละครอีกละครไทยริดาก็ดูนะคะ ริดาจะซื้อบางทีริดาจะซื้อนะคะริดาซื้อของอะไรนะคะ บีบีไทยแทแวร์อะไรนี่ค่ะจ่ายเป็นรายเดือนนะคะเมื่อก่อนอะแต่ตอนนี้ริดาไม่มี ไม่มีแบบนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เขามีแบบเขาจ่ายไปเลยนะคะใน เนี่ยในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะเดี๋ยวนี้เขามีบล็อกใหม่แล้วริดาสามารถเปิดดูใน YouTube Premium ได้นะคะริดาจะซื้อแบบ YouTube Premium ที่ว่าจะเปิดแบบว่าเราไม่ต้องดูโฆษณาด้วยเนาะอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็จะทำแบบ จะขอทดลอง YouTube Premium ดูนะคะเพราะว่า มันดีหรือเปล่าไม่มี ถ้าช่วยเม้นมาบอกลิดาหน่อยได้ไหมคะว่ามันดีไหม YouTube Premium เพราะว่าเราต้องเสียเงินเท่าไหร่เดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือลิดาก็ไม่รู้นะคะว่าทำ YouTube ยังไงยังไงนะคะ ยังทอดไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วเห็นไหมห่อเร็วไหม100 กว่าอัน <laughs> คุกเก่านะแม่เอ้ย มันอยู่ในหัวนี่ค่ะ100 กว่าอาหารนะคะมันอยู่ที่หัวค่ะ คนเราอะ ถูกไหมคะเดี๋ยวขอเลื่อนแว่นตาหน่อย วันนี้ใส่แว่นตานี้บางทีก็ใส่แว่นตาอื่นนะคะมันคือลิดามีเป็น100 อันเลยค่ะแว่นตานี่ลิดาต้องไปตัดใหม่นะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอดูตาก่อนคุณหมอบอกว่าให้ดูตาก่อนบางทีต้องควักสายตาออกหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้ามัน แต่บางทีถ้ามันไม่อันตรายอะไรมันก็ให้มันอยู่อย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมมันกระพริบอะไรไม่ได้นะคะข้างซ้ายเห็นไหมคะข้างนี้ไงเห็นไหมมันอยู่เงี้ย มันเหมือนคนตาบอดไปแล้วค่ะเพราะว่ามันกระพริบกับเปลือกตาได้ค่ะแต่ตาอยู่นิ่งอะ <laughs> เพราะมันตายไปแล้วค่ะ
Hallo,
ฮะ
Laggeren. Husker du hvor laggeren er hen? Det hang sammen alle de svarte ledningene på rommet. Laggeren var den.
Den du passer for kjære. Den jeg vet ikke. Skjær inn i skuffa. แล้วจะมาผ่านเห็นไหมมาผ่าน
Ja, nei.
นี่ skuffa นี้ นี่โอเปิลไม่รู้ Masse. Vilken ledning jeg vet ikke. Du har masse ledning. Ja, han har masse rota ledning. Nu han saไป nu han sa gå det betyrไป nu han finner. Ser du det? เห็นไหมคะสามีอ่ะ ไม่เคยที่ว่าจะหาอะไรเจอเลยนะคะเห็นไหมต้องถามนะคะขอโทษด้วยนะคะที่ไปห่างๆบางทีก็ต้องไปคุยนะคะ เขาเป็นคนเก็บเองแล้วเขาก็ลืมสามีคือเนี่ยค่ะได้ผัวแก่ก็ดีอย่างนึง <laughs> เดี๋ยวจะแอบขโมยตังค์มาเก็บมั่งที่ลืมไหม <laughs> บางที่เห็นเป็นปึกอยู่ในกระเป๋าเสื้อไม่รู้ได้มาจากไหน <laughs> คือไม่ใช่ได้มาจากไหนแล้วค่ะคือเพื่อนเขาเอามาแลกค่ะ เงินน่ะบางทีเพื่อนเขาอะค่ะคือเพราะเขาบางทีเขาก็เหมือนที่ลิดาบอกบางทีเขาก็ต้องมีเงินสดไว้บ้างในถุงเสื้อเขานะคะไม่ใช่ว่า ทำงานดงงานดำอะไรแล้วทำไม่ได้นะคะ สามีของลิดาทำงานจะพวกนี้ไม่ได้นะคะลิดาก็เหมือนกันเพราะลิดาเป็นคนที่แข็งแรงกับเรื่องนี้มากเพราะเห็นไหมเมื่อก่อนลิดายอมรับอยู่ว่าลิดาทำก็ลิดาบอกแล้วว่าลิดาทำ จนโดนเพื่อนแกล้งนะคะแล้วก็โดนมาสอบสวนมาแล้วนะคะ แต่พอเขามาสอบสวนเขาบอกว่าเงินเดือนเรามันไม่ถึงนี่หว่าเงินเดือนเราไม่เราได้ไม่ถึงหมื่นนี่เราไปทำบ้านให้เขาน่ะก็ไม่เป็นไรก็เลยไม่โดนเสียภาษีนะคะ เพื่อนแกล้งนะคะเพราะมีทำ30-40หลังอ่ะคิดดูอ่ะหลังหนึ่งก็แค่ลิดาทำให้ถูกด้วยนะบางหลังลิดาเอาแค่300บางหลังลิดาเอาแค่500ทำแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ไปดูดฝุ่นปัดฝุ่นเนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้คนอื่น ก็ทำกันอยู่นะคะแต่ถ้าก็เหมือนที่ลิดาบอก เราต้องรู้กฎหมายด้วยเราเรียนนะคะเราต้องเรียนกฎหมายด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเรียนเฉยๆก็ที่ลิดาบอกการสอนการเรียนนะต้องเห็นนะคะที่ลิดาพูดไปคลิปก่อนเห็นไหมคะ ลืมไปเลยภาษาตัวเอง
Det skal være
เห็นไหม
for seg sjøl, sier.
เห็นอาจารย์นิดาไหม เขาพูดภาษา ทอนแฮมไหมคะเขาไม่ได้พูดภาษาทอนแฮมเห็นไหมคะ เขาพูดภาษาท้องถิ่นของเขาเห็นไหมคะทุกคนที่นี่เลยค่ะทุกคน ถ้าเขามาจากออสโลเขาพูดออสโลเขาพูดถ้าเขามาจากภาคเหนือเขาก็พูดภาษาเหนือเขามาจากอีสานเขาก็พูดภาษาอีสานใส่เรา แล้วเราเป็นคนใต้ ถ้าเราเป็นคนใต้เราก็พูดภาษาใต้ใส่เขาเขาพูดภาษาอีสานใส่เราอย่างเงี้ย ต่างคนต่างก็เข้าใจกันอ่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ จริงๆคนที่นี่เป็นอย่างนี้
Er det klart?
Ferdig nå. At jeg, ja, ser du?
Ferdig nå?
Kan ta med til lat litt grann nå. Jeg skal ha sikkert litt kylling til deg, eller?
Nei.
Vil du ha kylling? Ris? Skal koke ris?
Nei, jeg trenger ikke. Jeg har da noe.
Eller du litt?
Jeg har spist brødskive tidligere, så jeg trenger ikke. Ja.
Sikker på det?
Ja. Du må sette deg du òg nå, så er det nå.
Ja, og hånd på. Vent litt da, jeg må ha cha. ก็เหมือนที่ดาบอกเห็นไหมคะ เนี่ยลิดาขออนุญาต อาจารย์แล้วนะคะ ว่าลิดาจะออก YouTube นี้ เฮ้ยกดยัง กดแล้ว <laughs> ลิดาจะขอออก YouTube นี้นะคะ อาจารย์ให้อาจารย์ดูนะว่าอาจารย์มาจากทางเหนือนะคะ เป็นญาติของสามีค่ะ อาจารย์เนี่ยทำงาน คือทำงานหลวงทั้งหมดนะคะ ถ้าเราทำงานหลวง 100% แล้ว เราไม่สามารถทำงานพิเศษได้นะคะ คือก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าให้ถึงหมื่นนะคะ อย่าให้ถึงหมื่นต่อเดือนนะคะ เขาก็ไม่ว่าค่ะ เขาไม่ว่าค่ะ ถ้าไม่ถึงหมื่นต่อเดือน ถ้าเงินเข้าเงินออกในบัญชีของคุณนะคะ ต้องคือเขามีการเช็คกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าเงินเข้าเงินออกในบัญชีเท่าไหร่ ในแต่ละปีมันจะมีใบมานะคะ เขาเรียกมีใบ เขาเรียกใบสกอตนะคะ แต่ละปีเงินเข้าเงินออกเงินเดือนของคุณเงินเข้ามาจากที่ไหน เงินออกไปยังไงเงินออกไปที่ไหน มัน จะอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันตรายถึงได้บอกนะคะ เนี่ย แล้วถ้าเราทำงานหลวงแล้วถ้าเราไปทำงานดำอีกนะคะ ถ้าเราไปทำงานดำนี่คุณโดนเด้งเลยค่ะ ทีนี้คุณมีประวัติไม่ดี คุณจะไปทำงานที่ไหน เขาก็ไม่รับแล้วค่ะ เอาจริงๆนะคะ คือหมายถึงงานหลวงนะคะ เขาจะไม่รับคุณแล้ว โดนเกือบเพื่อนของ Rida Rida แกเป็นรุ่นพี่เนาะคนหนึ่งที่ริดาฝากงานให้เนาะ ริดาไม่ออกชื่อแล้วกัน ริดาเตือนแกแล้ว แกไม่ฟัง โดนเกือบโดนเด้งนะคะ2 ครั้งได้ใบเหลืองนะคะ จนสุดท้ายกลัวเห็นไหมคะเนี่ย ต้องออกนะคะ แต่แกก็ยัง ก็บอกแกนะคะว่า พี่ทำได้ แกทำงานนวด แกนวดเก่งนะคะ พี่ทำได้ แต่ไม่รู้ ลูกแกก็ไม่มี แกเป็นสาว ทึนทึกอะค่ะ เขาเรียก บ้านเราเขาก็เรียกเป็นสาวทึนทึกเนาะ คือเป็นสาวแก่อะ แล้วก็มามีผัว มาทำงานนวดที่นี่ แล้วก็มาเจอผัวฝรั่งที่นี่อะค่ะ แล้วผัวฝรั่งที่นี่ก็เลยเอาไปแต่งงานด้วยอะค่ะ แล้วก็แกก็ไม่ทำงานอะไรเป็นเลย ลิดาเป็นคนสอนนะคะ แล้วก็พาเขา ทำงานคอมมูนนะคะ ทุกวันนี้แกก็ไม่ติดต่อกับลิดาอีกเลย เนี่ยค่ะที่ลิดาพูด ลิดาไม่อยากพูดมาก คือลิดาไม่ใช่ว่าโม้นะคะ ลิดาช่วยคนมาเยอะก็บอกแล้วให้ค่ะ แล้ว ลิดาไม่มีบุญคุณอะไรกับแกเลย แกบอกลิดาไม่มีบุญคุณ เป็นคนอีสานค่ะ ที่เขาเป็นคนอีสาน ก็
Som er satt
ก็เหมือนที่เราบอก
Treningsprogram.
คนอีสานบางคนก็ดี
Samtidig
คนอีสานบางคนก็เหมือนกันทุกคนนะคะ บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีใช่ไหมคะ มันก็แล้วแต่คนอ่ะ ก็เหมือนกันทุกประเทศ เขาบอกว่า ให้ระวังนะ นี่วิธีการทำ ริดาจะสอนวิธีการทำ ดอกไม้แครอทที่เราบอกว่าริดาเคยสอน นี่นะคะวิธีจัดจานของริดาอันนี้ก็เราก็เก็บไว้พรุ่งนี้ทำแกงจืดอะไรก็ได้เนาะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ย คือเห็นไหมคะ แต่เมื่อวานนี่ริดาแย่มากจะดูแย่หน่อยจนอาจารย์ก็บอกว่าฉัน ก็กลับบ้านนะเพราะฉันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะมันทำให้เขาเหนื่อยไปด้วยนะคะวันนี้เลยเราต้องดู active หน่อยที่จริงเราก็ป่วยมาก นี่ที่เอาออกมาก็คือ นี่เพื่อนที่ให้ผักขอบคุณเพื่อนมากนะคะเพื่อนรักที่ให้ผักมาที่ว่าไปถ่าย นี่เดี๋ยวจะลงคลิปไปดูที่ว่าไปถ่ายตัวอันพาก้ามานะคะยังไม่ได้ถ่ายอันพาก้า ยังไม่ได้ลงให้ดูเลยค่ะอันพาก้าเพราะว่ามันคลิปมันยาวไปต้องตัดตอนแล้วก็ตัดตอนไม่เป็นนี่ให้อาจารย์มาทำให้แล้วนะคะแล้วก็ ตกลงได้ดูแต่ตูดอันปาก้า3คนนั้นนะคะที่เดิน <laughs> พอดีกำลังถ่ายว่าจะไปดูอันปาก้าแล้วทีนี้ไอ้ <laughs> โทรศัพท์ริดามันหมดถ่าน <laughs> มันหมดแบตแล้วทีนี้ก็เลยเอาโทรศัพท์ของสามีมาถ่ายแล้วตกลงก็เป็นตูด ของคนที่เดินอยู่ข้างหน้าทั้งของเพื่อนทั้งเพื่อน รักแล้วก็สามีนะคะ ตกลงเป็นอันปาก้าคนกับไม่ใช่อันปาก้าตูดอันปาก้าของคนตัวอันปาก้าเลยยังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมคะริดายังไม่ได้ลงนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ก็จะลงให้วันนี้นะคะเดี๋ยวถ้าริดาทำไปแล้วเดี๋ยวริดาจะค่อยๆลงไปแต่ละคลิปนะคะแล้วเดี๋ยวริดาจะเขียนวันที่ด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนก็ไปเปิดดูเอาเองนะคะก็เหมือนที่บอกนะคะ ว่า คลิปของริดาให้ความรู้กับทุกคนนะคะ ให้ความรู้กับทุกคนแล้วก็รับปรึกษาด้วยนะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรริดารับปรึกษาแต่สำหรับเรื่องบนเตียงริดาไม่รับปรึกษานะคะบางคนส่งอวัยวะเพศมาให้ริดานี่ริดาไม่ชอบเลย ฮะ เป็นแล้วก็เป็นรูปผู้หญิงด้วยนะคะบางคนส่งมาเป็นพวกสแกมเมอร์หรือเปล่าริดาก็ไม่รู้นะคะเมื่อวานยังเอาให้อาจารย์ดูอยู่เลย เนี่ยแล้วก็เป็น มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยนะริดาสงสัยอยู่เนี่ย ชื่ออะไรนะ สวนลุยฝนลุย ไอปลาช่อนลุยสวนอะไรของเขาเนี่ย ริดายังอยากจะรู้อยู่ว่าเขาคือใครนะคะเพราะว่า มันดูแล้ว ไม่เหมาะสมอะ่ะแล้วก็ส่ง อวัยวะเพศมาแล้วก็โทรมาดึกดึกดื่นดื่นนะคะสามีเป็นคนรับสาย ตอนนี้สามีริดาเป็นแอดมินให้ริดานะคะเอามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ